สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องคนแชร์หวย มื้อนี้วันที่ 25 เมษายน 2564 ครับ คลิปนี้ครับยังเป็นทางการพี่น้องผมก็ได้หยิบเอาแนวทางตัวเลขฮานอยครับของแม่น้ำหนึ่งมาเล่ามาแชร์บอกต่อพี่น้องในคลิปนี้ครับ ก่อนสินำพาพี่น้องไปเบิ่งแนวทางตัวเลขครับ ฝากในเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องผมพอเป็นกำลังใจให้ได้หาแนวทาง มาฝากพี่น้องในคลิปต่อไปครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มหวยยี่กี VIP กับผมครับบ่ว่าสิเป็นหวยยี่กีหวยฮานอยลาว หรือรัฐบาลหวยหุ้นต่างๆ มีครบครับในกลุ่มหวย มีแอดมินครับคอยวางแนวทางตัวเลขให้แม่นๆครับพี่น้องผม สมาชิกในกลุ่มคึกคักกันตลอดเวลาครับผมพี่น้องได้ถอนเงินกันทุกมื้อครับ เอาสนใจครับ แอด ID ไลน์มาได้ครับพี่น้องผม หรือสิกดที่ลิงก์ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปพี่น้องผมสามารถกดเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ สำหรับแนวทางฮานอยมัดร่วมครับของแอดแม่น้ำหนึ่งมือนี้ครับมือนี้แม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูด0กับ1ฟัน0พี่น้อง มักบอพี่น้อง วิ่งรูด0กับ1ฟัน0ตัวจอครับพี่น้องผม3หาง3ประตูครับ 01 05 15 01 05 15เด้อพี่น้องเด้อตัวกันครับพี่น้องผม3 4เลขพี่น้องครับ3 4 3กับ8ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อ5พวดพลาดออกมา8 4นี่โอ้เสียดายพี่น้องผมเอาทั้งหมดทั้งมวลนี่ครับคือเป็นเพียงแค่แนวทางครับที่ผมได้หยิบเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังครับพี่น้องกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางครับทางช่องบ่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่ใดๆครับผม กะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ สุดท้ายนี้ครับขอบคุณแนวทางตัวเลขจากแม่น้ำหนึ่งครับที่ให้ผมมาแบ่งปันพี่น้องก็ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองหมานหมานปันปังเฮงเฮงกับตัวเลขในมือนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเสียวมาเล่าสู่พี่น้องฟังอีกคือเก่าสวัสดีครับ